มาครับนะ มื้อนี้พาเข้าหมายห้วยมังกรคือเก่าครับ นี่ มื้อนั้นเอาปลาดุกซิ่งมาตีเนาะมันกระชากไปเลย ยังไม่ได้โตครับมื้อนี้เลย นี่ได้เหยื่อเขียดมาครับ ตะขออกโอคู่ไปลุ้นกันมันสิกัดบงนี่ อุ้ยไม้เดียวเลยครับ อุ้ยไม้เดียวเลยครับไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย พอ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  นี่ อื้อไม้เดียวเลยครับ ไม้เดียวเลย ย้ำก่อนย้ำก่อนอือ อือ เฮ้ย เออ อือ อือ สิรุดอีบัว โอ้ไม้เดียวอะครับ อือตัวใหญ่เนาะโอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ นี่ครับผม ไม้เดียวเลยครับ อือหือ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ บ่ใหญ่ปล่อยไปเนาะ